โอ้ มากันอีกแล้วครับกับเจ้าของเล่นเยอะแยะมากมายเลย ตัวแรกที่เราจะมาเปิดก็คือเจ้าตัวนี้ครับ เป็นเจ้า กระโดดเชือก เป็นเจ้าหมูหรือจะเป็นเจ้าตัวนี้ ว้าว มาแล้วครับ เปิดเลยครับ โอ้ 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 โอ้โห โอ้โหอ่ะเคลียร์เคลียร์ให้มันล้มด้วย นี่มันล้มแล้วมันก็สามารถกระโดดขึ้นมาเองได้เออล้มอีกแล้วก็โอ้โหตีลังกากลับหลัง เฮ้ยเฟี้ยวจัดจัดเออล้มไปอ่ะ โอ้ เออโอเคก็ประมาณนี้ละกันมาดูตัวอื่นบ้างอันนี้ซีบราม้าลายอ่ะสองตัวมาวิ่งแข่งกัน อืมดูไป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  ไป ไป โอ้โห นี่อันนี้ก็คือเจ้าม้าอีกตัวหนึ่งแต่ม้าตัวนี้จะวิ่งช้าๆกลับมากลับมา กลับมาวิ่งกับฝูง โอ้โห นะ นี่วิ่งช้าๆนี่อันนี้ก็เป็นเด็กขี่รถมอเตอร์ไซค์ยกล้อ อืมตัวนี้ก็แรดหนู หนูโอ้โห โอ้ยโอ้ยยกล้อยกล้อโอ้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  ประมาณนี้นะครับ มันยกล้อได้ ตัวนี้ก็ elephant นี่อันนี้ไซส์พอๆกันมาวิ่งแข่งวิ่งแข่งกัน นี่ก็มาเปิดเอาไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ โอ้ ตัวนี้ elephant ชนถอย ตัวนี้ก็เป็น dog สุนัข นี่ สุนัข ตัวนี้ก็คือเจ้า dinosaur แล้วก็ลิงอุรังอุตัง โอ้ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บายบาย